วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับน้ององศา
ทำโดนัท
ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โดนัทไหน Can you show donut please กล่องเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย บ๊ายบาย เริ่มต้นนะครับ เราก็จะมางมทางไปพร้อมๆกันเนาะพี่องศาเนาะ <laughs> อันนี้ก็คือเราจะมาทำโดนัทแบบนี้นะครับ
โดนัทสี
สีอะไรครับ
ช็อกโกแลต
สีช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็มีอะไรครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แล้วก็มี bear ใช่ไหม แล้วก็มี white นะคะ เราก็มาเริ่มกันที่ เดี๋ยวเรามางมไปพร้อมๆกันลูก แม่ก็ไม่เคยทำ มันจะมีโดนัททั้งหมด 4 แบบ ตามรูปนะ ตามรูปอย่างนี้ ตามรอยปะใช่ไหม แล้วข้างในจะมีอะไรบ้าง มีที่ทำโดนัทใช่ไหมครับ มีซองแบบนี้ แล้วก็มี
ปู
ช้อนแบบนี้
อลิสปู
a little spoon แล้วก็แม่ก็จะงงๆนิดนึงอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ระวังไว้นี่ก่อน มือยุ่งเหยิงไปหมดอะโอเค ที่หนึ่งก็ให้เท อ่ะ เดี๋ยวองศาช่วยแม่อะ เทผงอันนี้ลงตรงนี้นะครับ เทลงตรงนี้นะครับ ช้าๆลูก อ่ะ เทลงตรงนี้แหละ เบาๆครับ นะครับ
เอาอะไรมาใส่ในจานนี้ครับ
หลังจากนั้นเขาบอกว่าให้เอาน้ำใส่ อุ้ย ให้ใช้น้ำเท่านี้นะครับ อ่ะ เอาน้ำเทลงในนี้ อ่าฮะ กี่ครั้งเนี่ย
เอาสามครั้งก็ได้
3 ครั้งเหรอ อ่ะใช้ช้อนคนก่อน ไม่ว่าน่าจะใช้3จริงๆแหละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหยุดก่อนนะ stop stop เทลงนี้ครับ
ครับ
อันที่2เทลงในนี้ครับ
ครับ
โอเค แล้วเราก็แกะฟอยล์แบบนี้ออกมา
เอามาตั้งกันเลย
มาปั้นกันเลย เดี๋ยวนะปั้นกลมๆนี้
ของชายเริ่มจากนี้
ทำมืออย่างนี้ นี่ ปั้นเป็นกลมๆนี้ครับ นี่ครับ มาเทียบใส่ นี่คือลูกเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ลูกดู มาใส่ดูนะ นี่ เอาแป้งโดนัทมาใส่ตรงนี้ มาสิ
ครับอยากจะช่วยแม่
โอเค ออกมายัง ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ตักอันนี้สิโดนัทลูกนี้สิออกมา โอ้ แม่ช่วยแม่ช่วย แล้วค่อยกินอันนี้ is look like flower มันจะเห็นชัดเจนเลยเนาะว่าซองสีฟ้าคือเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกซองสีฟ้าเติม1นะน่าจะ1อ่ะอันนี้ก่อนครับลูก ซองสีฟ้าเติมแค่1เติมลงไปโอเค แล้วองศาก็คนครับ คนตรงนี้ลูก ระวังมันหกนะครับ ครับ1ครับโอ้
โอ้ เป็นสตรอเบอรี่
เป็นสตรอเบอรี่เลย พี่องศาคนสิพี่องศาคนสิ
โชว์เลย
เนี่ยสตรอเบอรี่6นะครับ อุ้ย smell เป็นไงครับกลิ่น It's like strawberry
Yeah.
โอ้หอมเหมือนสตรอเบอรี่เลยเฮ้ย ตักราดบนนี้ครับ ตักขึ้นมา ช้าๆลูกช้าๆช้าๆช้าๆราดลงบนอันนี้โอ้ เบาๆอ่ะเทครับ เทลงบนอันนี้ ลงบนสีชมพู ยกนี่ทำอย่างนี้เบาๆเบาๆหน่อย โอเคโอเคสวยมาก ครับโอเค โดนัทช็อกโกแลต ช่วยแม่เทหน่อยพี่องศาเทครับ
ครับเทเลยครับ
1เท3ครั้งนะครับ
ครับ
อีกครับ
เอาเราไปครับ
เบาๆครับ องศาเทลงไป
เฮ้
โอเค
อีเดวิก
โอ้ no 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 เราก็ตักใส่ถุงนี้ โอเคเละมากเลยนี่แล้วนะ นี่จมูกหมี อันนี้ วาด ช็อกโกแลตอย่างนี้ใช่ไหม
แม่อันนี้เอาไว้ใส่อะไรครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใส่บนนี้แหละครับนี่ราดช็อกโกแลตก่อนโอ้โห โอ้โห น่ากินไหม
กิน
ให้อภัยเด็ก2 ขวบด้วยนะคะ เก่งมากเลยเสร็จแล้วเย้ ปรบมือให้ในกล้องหน่อยปรบมือเย้ เดี๋ยวนะ ว้าว ฝีมือน้ององศา น้ององศาอายุกี่ขวบแล้วครับ
3 ขวบตัวโต
2 ขวบตัวโต
แม่นี้ไว้ทำอะไรครับ
โอเค <laughs> เสร็จแล้วใช่ไหมครับ <laughs> พี่องศาอยากกินอันไหนก่อน
กิน เมียวเมียว
เมียวเหมียว ไหนเมียวเหมียวเป็นแบบนี้ โอเคเมียวเหมียวเป็นแบบนี้นะพี่องศาลองกินดูนะ อร่อยไหม เป็นไงขอกินให้กล้องดูหน่อย กล้องอยากเห็นน่ะโชว์กล้องหน่อย องศากินหน่อยสิกินโชว์กล้องหน่อย ยามิ
สตรอเบอรี่
แม่กินรสสตรอเบอรี่เหรอ กินรสสตรอเบอรี่อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
มันเป็นยังไงนะ
แม่ค่ะ สี
อะไรนะครับ
พิง
พิงค์อ๋อ เชียร์ โอ้โห ชนกันหน่อยเรากินอย่างนี้เขาหยิบแป้งขึ้นมาแล้วก็กิน อืมอืมอืม อืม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  Yummy. Not bite bite donut. อืม อืมอืมมีชูนิ้วด้วยอร่อยไหม โอ้โหชูนิ้วด้วยอร่อยจังเลย มีอ่าด้วยเหรอ อ่าเดี๋ยวหกอ่ะ มือเปื้อนหมดแล้วช็อกโกแลตเต็มนิ้วเลย แต่เราล้างมือสะอาดแล้วนะครับ ล้างมือ 2-3 รอบเลย องศา โอ้โห อร่อยไหมครับ มันหนึบหนับเลยใช่ไหมครับ
ลูกชายอย่าเอาใหญ่ๆอ่ะ
องศาเอาใหญ่กินอันนี้ให้หมดก่อนลูกแล้วค่อยกินอันต่อไป แม่ใช่ไหม องศาไม่กินสตรอเบอรี่เหรอ
ชี ลูกชายชอบกินสตรอเบอรี่ชอบกินช็อกโกแลต
โอเคงั้นแม่กินหมดเลยนะ one two
3
บ๊ายบาย สกปรกมากเลยตอนนี้ โดนัท